อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะว่า ชีวิตของคนเราอะ ถ้าสุขภาพแข็งแรง ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐมากกว่าเงินทอง แลกไม่ได้เลยนะครับถ้าเราป่วย เราก็ต้องกังวล เราก็ต้องเครียด แต่ถ้าเรารู้วิธีการดูแลสุขภาพล่ะ ส่งเสริมสุขภาพตัวเองให้ถูกทาง จริงๆทางการแพทย์เนี่ยก็จะเน้นให้เรากินอาหารครบ5หมู่ บวกน้ำนะครับ ฟังอีกทีนะครับทางการแพทย์บอกว่าให้เรากินอาหารครบ5หมู่ บวกน้ำ อันนี้เป็นสารอาหารที่พึงจะได้พึงจะมีเป็นสารประกอบทางเคมีนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าทุกคนกินข้าว กินแป้งนะครับ มากกว่า 45-65% ก็คือเป็นข้าวเป็นมื้อหลัก จะบอกคุณผู้ชมว่า แล้วก็มีการรณรงค์ให้ทุกๆคนเนี่ยพยายามดื่มนม ถ้าเป็นผู้สูงอายุตั้งแต่เกินอายุ60ปีก็จะใช้นมจืด อาจจะพร่องมันเนยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาตั้งแต่เด็กเลย ก็เริ่มดื่มนมแม่ ในช่วง 2-4 วันแรก เป็นนมที่ดีที่สุดในจักรวาลเลยครับ ไม่มีนมไหนที่จะให้คุณค่าแล้วก็สารอาหารในการต้านโรค ฉะนั้นยิ่งกว่าวัคซีน ชนิดแรกของชีวิตเลยนะครับ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์กินอะไรลูกก็ได้สิ่งนั้นนะ รับสารเคมียาตัวไหนลูกก็ได้สิ่งนั้นนะ บางคนถึงขั้นเนี่ยที่ผมพูดว่ามียาชนิดหนึ่งจากประเทศเยอรมนี แก้คลื่นไส้อาเจียนขณะตั้งครรภ์บางคนก็ไม่อยากจะแปรงฟันก็ส่วนใหญ่คุณแม่หลายคน ก็เป็นโรคฟันผุ ในขณะตั้งครรภ์เพราะว่ามันเหมือนจะคลื่นไส้อาเจียน แต่จริงๆแล้วบางคนก็ไปพึ่งยา แต่เด็กในครรภ์ก็ได้สารเคมีตัวนั้น เขาเรียกว่าทาลิโดไมด์ถ้าจำไม่ผิดนะทาลิโดไมด์หรืออะไรสักอย่าง ก็ยาพวกนี้ยาแก้คลื่นไส้มีผลข้างเคียงคือเมื่อไหร่ใคร รับไปลูกเกิดมาก็แขนขาพิการ หรือบางครั้งคุณแม่อาจจะเป็นโรคไวรัสตับ A ตับ B C แล้วแต่นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์อาจจะแท้งง่ายแล้วก็เกิดภาวะหลายโรค บางคนก็เป็นโรคไทรอยด์ ก็ทำให้การเจริญพันธุ์ไม่ปกติ แต่มันมีสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของสติปัญญาแล้วก็อารมณ์ สมองของลูกในครรภ์ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่การที่จะมีบุตรก็เป็นเรื่องยากอย่างหนึ่ง แต่วันนี้ถ้าใครที่เกิดมา มีลมหายใจยืนอยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเกิดโรคก็คือโรคที่ไม่ได้เป็นการติดเชื้อ คนไทยเรียกว่า NCD นะครับ NCD เช่นโรคเบาหวานความดันไขมันโรคไตโรคหลอดเลือดสมอง จะบอกว่ามันเกิดจากการใช้ชีวิต ส่วนหนึ่งแน่นอนครับโรคมะเร็งหรือโรคอะไรบางอย่างเนี่ยก็เกิดจากพันธุกรรมด้วย ก็มีส่วน จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเราแบบ รู้ว่าโรคบางโรคไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อล่ะ อย่างที่ผมบอกความดันไขมันเบาหวานที่เขาเป็นกัน เป็นโรคที่เด็กมากเลยครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องกินยาตลอดชีวิต เมื่อเราเป็นโรคหนึ่งมันจะไปถามหาโรคอื่น แล้วก็ร่างกายเราก็อ่อนแอลงขึ้นทุกวัน อายุมากขึ้นมากขึ้น มันไม่เป็นการสร้างเสริมละเป็นการซ่อมแซมอย่างเดียว ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้า อยากจะหายจากโรคนะครับคุณผู้ชมเองหรือคนที่รู้จัก ผมแนะนำทฤษฎีผมนะครับ ทฤษฎีโพเพทัส คือการหายใจเข้าให้สุด แล้วกลั้น หายใจให้สุดแล้วกลั้น เพียงแค่นี้ พลังงาน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในระบบประสาทนะที่สมองของเราอ่ะ ก็จะทำงานมีประสิทธิภาพ จะส่งผ่านไปยังหลอดเลือดแดง แล้วก็จะทำให้เรา เริ่มมีการกระตุ้น ระบบประสาทระบบภูมิคุ้มกันระบบภูมิต้านทานโรค ฉะนั้นเนี่ย เราก็ จะเป็นการฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่จำเป็นต้องรอ อายุมากอายุน้อยณวันนี้จะป่วยแล้วก็ช่างหรือยังไม่ป่วย การป้องกันโรคก็เป็นสิ่งที่ พึงกระทำ ทฤษฎีผมเนี่ยคือการรักษาโรค ราคา0 บาท ใช้ลมหายใจโพเพทัส เพียงแค่คุณผู้ชมลองหายใจเข้าให้สุด กลั้นไว้ประมาณ 3 ถึง 5 วินาที หายใจออกให้สุด สุดความหมายคือ อย่าเป็นขยักขย่อนของลมเนาะหายใจให้ลึกให้ยาวแล้วก็กลั้นลม 3-5 วินาทีแต่ถ้าได้7 วินาทีก็ยิ่งดีครับ แล้วก็มันก็จะเกิดพลังงานของลมหายใจ คุณผู้ชมจะสดชื่นมากกว่าการไปงีบนะครับ หรือว่าจะรู้สึกว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย ถ้าอยากจะหายจากโรคนะ แต่ขบวนการการฝึกมันเยอะกว่านี้สัก 2-3 ขั้นตอน ถ้าคุณผู้ชมอยากจะหายจากโรค อยากให้คนรักของเรา คนที่เราเป็นห่วง หายจากโรค ลองดูนะครับ ไม่กระทบกระเทือนการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถยังทานยาได้ แต่แค่ลองเปลี่ยนลมหายใจ แล้วถ้ามันทำให้คุณผู้ชมหายจากการ ป่วยหายการเจ็บ ผมว่าเป็นสิ่งที่วิเศษ ปัจจุบันผมอายุ 55 ปี ผมมีลมหายใจโพเพทัสตั้งแต่ 3 ขวบ ฉะนั้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความเชื่อล้วนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง แล้วก็ถ้าฟังดีๆเนี่ย มันไม่ได้ใช้เงินนะครับ แล้วก็ถ้าฟังดีๆมันไม่ได้เป็นสารพิษ ผมไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ชมซื้อยาหมอผีหมอตี หรือว่าผมผลิต ยาอาหารบางอย่างมาให้คุณผู้ชม แล้วก็มาขายสินค้า ผมแค่บอกวิธีการ และวิธีการที่ผมบอกมัน0 บาท มีคนเชื่อและคนไม่เชื่อเป็นเรื่องปกติ ลองดูนะครับ ถ้าไม่อยากจะเสียเงินเสียทองกับการรักษาโรค มากไปกว่านี้ หรือเป็นโรคที่ร้ายแรงขึ้น หรือว่าอยากจะแบบ ทุเลาของอาการ รักษาได้ทุกๆโรคนะครับ แม้กระทั่งโรคแอสมา โรคหอบหืด ฉะนั้นเนี่ย บางคนป่วยตั้งแต่กำเนิด เป็นโรค SLE โรคภูมิทำลายตัวเอง หรือว่าเราอาจจะเป็นคนมีสมาธิสั้น เป็นคนที่ก้าวร้าว ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เป็นไบโพล่า หรือเป็นคนคิดร้ายตลอดเวลากับตัวเองกับคนอื่น ลองฝึกลมหายใจดูได้ วันนี้ถ้าซึมเศร้าอยู่เครียด ลองทำดูแล้วกัน ทั้งหมดที่ผมพูดนะครับ ไม่ได้เสียเงินให้ผมนะ คุณผู้ชมต้อง ฝึกเอง ผมมีวิธีการอยู่ในช่องวิดีโอของผม พิมพ์คำว่า ลมหายใจโพเพทัส 5 นาทีแบบลืมตา ทำให้ได้วันละ 66 รอบนะครับ ถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็พยายาม ถ้าได้ลงมือทำแล้วจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงการรักษาโรคนะ นึกถึงยาก่อน